ปรัชญาในการดำเนินชีวิต เป็นแนวคิดหรือหลักคิดที่ช่วยเรามีจุดยึดในการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายนะคะ มีความสุข สงบ มีคุณค่า โดยสามารถแบ่งออกเป็นหลากหลายแนวตามความเชื่อและมุมมองของแต่ละคนนะคะ วันนี้ก็มีตัวอย่างปรัชญาในการดำเนินชีวิตที่สามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ ออกมาบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ 1. การใช้ชีวิตอย่างมีสติ ก็คืออยู่กับปัจจุบัน เห็นคุณค่าในแต่ละช่วงเวลา ไม่ยึดติดกับอดีต หรือกังวลกับอนาคตจนเกินไปนะคะ คือเราอย่าไปคิดอะไรที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ก็คืออดีต หรืออนาคตที่กำลังมาไม่ถึง เราก็อย่าไปกังวลมันมากเกินไปนะคะ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน ทำยังไงก็ได้ให้ปัจจุบันของเรามีความสุขนะคะ 2นะคะ ก็คือทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็น ก็คือซื่อสัตย์ มีจริยธรรมในชีวิตและการงาน ทำดีเพราะมันดีไม่ใช่เพื่อให้คนเห็นหรือได้ผลตอบแทนแต่อย่างใดนะคะ ความดีไม่ต้องอวดแต่จะเปล่งแสงในตัวของมันเองนะคะ 3. พอเพียงและไม่เบียดเบียน นี่จะออกแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็คือใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ไม่โลภมาก ไม่ข่มเหงผู้อื่นนะคะ 4. ชีวิตคือการเดินทางไม่ใช่แค่จุดหมาย ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ระหว่างทาง คือพร้อมรับอยู่เสมอนะคะ จะไม่เป็นแก้วที่มีน้ำเต็มอยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็จะรับฟังคนอื่น พร้อมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ชื่นชมสิ่งเล็กๆและเติบโตจากประสบการณ์ 5. ให้มากกว่ารับ ช่วยเหลือผู้อื่นแบ่งปันเท่าที่ทำได้นะคะ บางคนบอกว่าเขาไม่เคยช่วยเหลืออะไรเราเลย เขาไม่เคยให้อะไรเราเลย เราไม่จำเป็นต้องไปช่วยเหลือเขาหรอก เราไม่จำเป็นต้องไปให้ของเขาหรอก เราจะต้องไม่คิดแบบนั้นนะคะ ความสุขที่แท้จริงมาจากการให้ไม่ใช่แค่การได้รับนะคะ เราเป็นผู้ให้ ถึงไม่มีใครให้เราก็ไม่เป็นไร แต่เรามีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น ที่ได้ให้คนอื่นนะคะ เราต้องคิดแบบนี้นะคะ แต่คนส่วนใหญ่ ถ้าเขาไม่ให้เรา เราก็จะไม่ให้เขา ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าได้ช่วยเหลือคนอื่น ยามที่เขาทุกข์ยาก ถือเป็นกุศล ที่ดีมากๆนะคะ ได้ช่วยเพื่อนร่วมโลกนะคะ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ วันนี้แอดก็มีปรัชญาเล็กน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ แอดก็มีคำคมชีวิตแนวให้กำลังใจนะคะ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ 1. อย่าเพิ่งหมดหวังในวันที่มืดมน เพราะฟ้ายังสว่างได้เสมอในพรุ่งนี้ 2. ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบของชีวิตแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ 3. เหนื่อยได้ท้อได้แต่อย่าหยุดเดิน ต่อไปเป็นคำคมชีวิตแนวพอเพียงเรียบง่ายนะคะ ชีวิตไม่ต้องดีที่สุดแค่มีความสุขในแบบของตัวเองก็พอ ไม่ต้องวิ่งเร็วกว่าใครแค่วิ่งในทางของเราให้สุดใจก็พอ ความสุขไม่ได้อยู่ที่มากหรือน้อยแต่อยู่ที่เราพอเมื่อไหร่นะคะ คำว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่มากหรือน้อยแต่อยู่ที่เราพอเมื่อไหร่ก็หมายถึงว่า ถ้าเราอยู่อย่างพอเพียง เรามีบ้านหลังเล็กๆแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเราต้องคิดแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปตามคนอื่นนะคะว่า คนนั้นคนนี้มีรถ 2-3 คันบ้านหลังนั้นอะไรแบบนั้นนะคะ คือถ้าเราคิดอย่างนั้นเราเปรียบเทียบคนอื่นเราจะไม่มีความสุขเลยนะคะ ต่อไปเป็นคำคมชีวิตแนวความดีความถูกต้องนะคะ ทำดีแม้ไม่มีใครเห็นก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ อย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรักแต่จงเป็นตัวเองแล้วรักตัวเองให้เป็นนะคะ ซื่อสัตย์ต่อตนเองคือพื้นฐานของความสุขที่แท้จริง ต่อไปเป็นคำคมแนวการเดินทางและการเติบโตนะคะ ทุกก้าวที่เดินอาจเหนื่อยแต่ไม่สูญเปล่า จงเรียนรู้จากเมื่อวานมีชีวิตอยู่กับวันนี้และหวังในวันพรุ่งนี้ ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่ซื่อตรงต่อความรู้สึกก็พอ นะคะ คำคมเกี่ยวกับชีวิตการดำเนินชีวิตที่วันนี้แอดได้เอามาฝากเพื่อนๆ แอดก็ รู้สึกชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมากๆนะคะแอดก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ แอดชอบอ่านอะไรที่แบบให้กำลังใจตัวเองให้สู้ให้พัฒนาตัวเอง นะคะ คือเราก็เป็นคนเหมือนกันทุกคน คนอื่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเรา บอกตัวเองว่าเราไม่มีใครนะเราอยู่ตัวคนเดียวนะเราไม่มีแฟนเราไม่มีครอบครัวนะ แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีตัวเราเองนะคะเราต้องสู้นะคะแล้วก็เราต้องให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันนะคะ ด้วยการคิดบวกนะคะ เราจะไม่คิดลบนะคะ คิดบวก คำว่าคิดบวกหมายถึงคิดในเรื่องที่ดีๆนะคะ เราจะไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ถ้าเกิดการเปรียบเทียบเราจะ เกิดความทุกข์นะคะ แอดรู้ว่ามันทำยากนะคะเพราะแอดก็ กำลังเป็นอยู่เหมือนกันนะคะ แต่จะพยายามคิดแล้วก็เปลี่ยนแนวคิดของตัวเองใหม่นะคะ เพื่อให้ตัวเองได้มีความสุขในแต่ละวัน เรามุ่งมั่นเราขยันเราอดทนเราก็ทำทางของเราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนคนอื่นอย่างแน่นอนนะคะ